อ่านศึกษามาเยอะว่าการที่แบบให้ใส่ความรู้ไปตั้งแต่เด็กเนี่ยมันไม่โอเคสำหรับเด็ก
ค่ะ
เด็กจะต้องได้เล่นได้คิดได้เข้าสังคม
ค่ะ
ได้พัฒนาการส่วนอื่นๆก่อนค่ะ
ค่ะ อืม
ก่อนที่จะเริ่มอัดความรู้เข้าไป แล้วก็เลยมองว่า Plookpanya นี่แหละที่แบบเป็น เขาใช้แนวทางเนี้ยในการที่จะสอนเด็กนะคะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาลูกเข้าตรงนี้ค่ะ
อืม
จริงๆต้องบอกว่าก่อนที่จะมาเลือก Plookpanya เนี่ย survey หมดเลยครับ <laughs> ไปหลายโรงเรียนไปทั่วเลยครับ ก็ไปดูในห้องไปดูในคลาสที่เรียนนะครับ แต่ก็สิ่งที่ประทับใจจากที่นี่ก็คือคุณครูดูแลใกล้ชิดมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเรายังไม่รู้เรื่องระบบการเรียน ยังดูแค่สิ่งแวดล้อมโดยรอบ แล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ลูกเราน่าจะปลอดภัย แล้วก็มีความสุขที่โรงเรียนนี้ได้ เราก็เลยตัดสินใจเลือกนะครับ
ค่ะ
มาเลือกโรงเรียนก่อนที่ลูกจะเข้าวัยเรียน เพราะว่ามาเลือกให้หลานก่อน
ค่ะ
แล้วก็เลือกด้วยภาระที่ว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่น้องเลือก
อืม
ก็เลยพยายามเต็มที่ที่จะดูหลาย ๆ ที่หลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ประเด็น
ค่ะ
จนสุดท้ายเลือกที่นี่ให้ลูกตัวเองในปีถัดมาเพราะว่า เราชอบ
ค่ะ
เริ่มที่พ่อแม่ชอบก่อนเพราะเราเชื่อว่าลูกเรายังเล็ก เราน่าจะชอบแบบไหนในเมื่อลูกเรายังเลือกเองไม่ได้
อืม
ก็ขอเลือกที่ถ้าเราเป็นเด็กแล้วเราจะชอบครับ
ค่ะ